อ่า
One, two, three, come on!
ครับสวัสดีครับกัสลีนานาพี่เพื่อนพี่พี่เพื่อนๆน้องๆที่รักและชื่นชอบการตกปลาทุกท่านนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube Channel ป้อมคนละคันนะฮะวันนี้ออกหมายเช้าเลยฮะมารวมตัวกันที่หน้าเซเว่นอำเภอดอยหลวงนะฮะมากับนักตกปลาส่วนมากก็เป็นนักตกปลาทีมงานเมียหน่ายครับรถจอดเต็มเลยฮะหน้าเซเว่นนี่ครับจุดรวมพลของนักตกปลาเมียหน่ายวันนี้นะฮะ โอ้ช่างสารซื้ออะไรครับ
สวัสดีครับ ซื้อน้ำครับซื้อน้ำไปกินนะครับ
ช่างสารร้อยหกนะวิตามินซีนะฮะบำรุงหน่อยนะฮะ
อ่าอ่า ไปรอเก็บตังค์ข้างนอกก่อนนะครับ
ส่วนผมซื้ออะไรดีฮะ โอ้ส่วนช่างซ่านะครับนี่ ซื้ออะไรครับกินอะไรครับลาเต้กาแฟเย็นนะฮะ ส่วนผมอขอเป็นเครื่องดื่มดีกว่านะฮะชูกำลังครับ เอาอะไรดี บาวแดงนะฮะเฮ้ย นะครับนักตกปลาของเราเตรียมพร้อมนะครับนี่ครับ นี่ครับรถเครื่องเสียงเราก็มาครับอยากดังสันจัดให้ครับสวการคาออดิโอนะฮะนี่
ทอมคาร์ออดิโอ
และนี้อีกคันหนึ่งครับเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับชุดเครื่องเสียงเราวันนี้ ไปตกปลาหรือว่าไปทำอะไรกันนะฮะ นี่ ครับก็มาถึงบ่อเป็นที่เรียบร้อยครับนี่นะครับเป็นบ่อเหมานะครับตกแบบบุฟเฟ่นะครับคันละสามร้อยบาท สงวนแต่ปลาบึกนะฮะสงวนปลาบึกนะฮะ นี่ส่วนมากก็จะเป็นชมรมเมียนายของเรานะครับมาตกวันนี้ บ่อก็อยู่ประมาณงานกว่าๆนะฮะ ครับก็มาลงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็สูตรเหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ก็ เป็นเหยื่อเนี่ยตกปลา The Big Fish นะครับเนี่ยครับสูตรหนึ่งนะฮะ สนใจเหยื่อตัวนี้ก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ผมมาได้เลยตรงนะครับกับช่างป้อมนะฮะก็ทำที่นั่งเรียบร้อยวันนี้มาตกแบบ ระยะ สี่ห้า นะครับก็ใช้สายหน้าอยู่ หกปอนด์นะครับสายเมนหลักใช้อยู่แปดปอนด์นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองชมกันว่าจะได้เยอะ ขนาดไหนนะฮะ ตัวแรกใครจะได้ครับ
ได้แล้ว
ได้เจ้าระเผาอ่ะ
เออนะ
ผมเอาขึ้นนะขึ้นได้ก่อน
งานนี่เฮ้ย สวิงอยู่บนรถของกำ
เก็บดอกก่อน แย่ปลาดุกก่อนเนอะ
ปลาใน
โอ้ อามาเลย คราวแรกผมได้คราวนี้ได้เลย ต้องใจอาม
มาแหลงไอ้ก่อนแหลงไอ้ไปใจเอาขออยู่สูงอ่ะ
อ๋อพี่เทพ
ไม่แย่ได้อะมันหลักลง
ไปหายาวไปหายาว
ขอเอาที่ระหว่าง
นี่ปลาดุกนะฮะใส่ประมาณสามขีด
นะฮะผมแล้วปัดปัดโค้งอีกว่า โอ้ต้องมาไก่เหมือนกันจ้า
ได้ลงตั้มเดียวกับแป่งไปแต่เจ้าแล้วนี่
เออ
เอ้ย
ลำมวยเหมือน
ไฮเซลขนาดนี้
ได้โค้อยู่ พอป่าแล้ว
โดนอีกแล้วครับโดนอีกครับมีปลาอะไรครับ
พอป่าแล้วจ้ะรอได้รอป่า
อ้าว
ที่ป่าได้ไอ้เหรอ
หลุดครับ ปลาหลุดใหญ่เสมอครับ ลอกมาได้ใจเนี่ยหาใจทั้งวันนะ
รอ นั่นกับเมียมือนอนตัว ปลาในครับปลาใน
ใสสวยๆฮะ นี่ปลาดุกนะฮะ
ทำไมท้องมันโตจังครับ
ท้องมันโตจังฮะ
โดนหลอนหรือเปล่าครับ
นี่ปลาดุกนะฮะ
เอาผมเลยเออหนุ่มดังพันกรนี่นะ
เอาละเฮ้ยผมตั้งอย่างวักนะเฮ้ย
รู้จักเหรอ
อ้าเข้าสวิง ฟิตดุกฮะฟิตดุก
เข้าสวิงอ้ายเป็นของอ้ายนะ
เอาละหยาบเอาละหยาบ
เอาละนี่กัน เอาละก็อ้ายกันลงกันนะวะ
เอาละครับทีมมาแล้ว
ครับทีมนะฮะนี่
กับทีมสยามครับ
นะฮะอีกแล้ว
นะฮะ
หยุดได้ไหมนะฮะขอร้อง
ไทยมามันเนี่ย
วิ่งไปมาเนี่ย
อ้าไปหาเอง เดี๋ยวเดี๋ยว ไหน ทับทิมสยาม ทับทิมสยาม เอาละครับบรรยากาศบ่อช่วงบ่ายนะครับของทีมงานก่อปลาก็เริ่มกินห่างๆขึ้นแล้วนะครับ นะครับ ก็ยังมีตัวอยู่ครับขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะฮะส่วนผม ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเหนื่อยล้าแล้วครับแดดก็ร้อนนะฮะ เดี๋ยวสักครู่มายกปลาดูกันนะฮะว่าผมจะได้สักกี่ตัว แน่ใจ ครับ
หัน
เดี๋ยวก็มาดูปลาที่ผมตกได้ในวันนี้ตกแบบบุฟเฟ่นะครับแบบเหมาสามร้อยบาท ได้ปลาเท่าไหร่กลับบ้านให้หมดนะฮะ ครับก็พอได้นะครับพอสนุกสนานกับเพื่อนฝูงนักตกปลาเมียนายด้วยกันนะฮะ นี่มีปลาทับทิมด้วยฮะปลาดุกเป็นส่วนมากนะฮะ กระชังไม่รั่วนะ โอเค เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูปลาช่างสันกันนะฮะว่าช่างสันจะได้ปลาสักกี่ตัว นี่คือปลาของช่างสันนะฮะโอ้ได้โคตรเยอะเลยฮะ เฮ้ หนักครับ
เบาได้เบาครับ
สุดยอดนะฮะเดี๋ยวไปชมปลาของเพื่อนๆนักตกปลาทีมงานไหนด้วยกันนะว่าจะได้กันสักเท่าไหร่
อืม
ใครโยกห้องโยกของเอ็มหรือยัง
เอ้ยขอเอเลยนี่นี่นี่
ไหนครับกระชังช่างเอตรอนะฮะ
นี่
อยากเปี้ยมดยกป่าเขาเนี่ยนี่
เออย้ายมันกินเหล้าย้ายไป
โอ้ย้ายใส่แล้วมึงเนี่ยป้อนอ่ะ
สักตัวเขาไม่ยับนี่แล้วก็นี่นี่
นี่เป็นกระชังปลาของช่างเอตรอนะฮะ
ย้ายผมเขาไม่ใครรับใช่ ใช่ลูกเดียวได้
อ่าตื่
ใช่
เนี่ยไหนแล้วเอาที่สแตม
นี่ช่างเอตรอฮะปลาดุกเยอะเลย
ใช่เป็นที่ในน้ำอ่ะของที่นี่ป่ะ
หนักฮะ
ใจกอกสมิธแล้วตอสร้อยอ่ะนี่ กรมสรรพสิจะยับเล่าเฮียนครับ
สุดยอดกันทั้งนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปชมปลาของท่านอื่นกันบ้างนะฮะ
แม่ ดอ เน็ตเลยเมียมละ
มันหน้าเมียแล้วเนี่ย
ไปไปเมียไปเยอะเมียเมีย ไปฟิตไปฟิตไปเลย เอออ๋อเร็วเร็วเร็วมา